เมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคืออะไรอ๋ออันนี้ต้องไปดูส่วนตัวครับผมไม่ได้ดูข้างหน้านี่ข้างหน้าของไพ่ยิปซีถ้าคุณจะดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวต้องไปดูเฉพาะตัวครับไปที่ AJ ครับนะไปที่บ้านเขียวครับซึ่งข้างหน้านี่ผมไม่ได้ดูผมดูแค่การงานการเงินความรักทั่วไป นะ ถ้าอยากดูแบบไอ้นี่ไพ่เทพพลังจิตผม ดูได้ ไอ้เรื่องไอ้เทพประจำตัวอะไรมีหมดอะ มีหมดอะแต่จะดูหรือเปล่าแต่ต้องไปดูส่วนตัวใครๆก็อยากรู้ทั้งนั้นแหละไม่ใช่ไม่อยากรู้อยากรู้ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องมาล้อเล่นนะ องค์เนี้ยบอกผมเลยว่าถ้าเขาไม่ได้บูชาครูเราอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องขององค์เทพสวัสดีครับนะ อย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องกรรมเรื่องเทพเขาให้ดูดวงแบบเฉพาะทั่วไปการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภถ้าอยากดูเป็นส่วนตัวมาได้ครับแต่องค์นี้บอกผมไว้แล้วตั้งแต่แรกแล้ว ว่าไอ้นี่ว่าถ้าเขาไม่ได้บูชาเราอย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งกับเรื่องกรรมเขาหรือองค์เทพของเขา นะเพราะผมไม่ได้มีหน้าที่ถึงจุดนั้นถ้าจะดูต้องมาดูส่วนตัวครับนะ ส่วนใหญ่มาแล้วก็เงียบหายหมดอ่ะผมเจอบ่อยพวกเนี้ยนะชิน นะถ้าจะดูส่วนตัวก็ไปที่ AJTOP16 แล้วกันนะง่ายดี ผมมานั่งดูผมมาดูได้ไอ้ไพ่อะไพ่เทพอะดูได้แต่มันต้องไปดูเฉพาะไพ่เทพไม่ไพ่ยิปซีมานั่งดูไพ่เทพไม่ใช่เรื่องแล้ว นะ อ้าวถามกันได้เร็วเข้าเจ้าทั้งหลายเวลาผมมีจำกัดนะไม่ได้มีตลอดทั้งวัน ผมจะอยู่หลังจากนี้ไปประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นนะเจ้าทั้งหลายนะ 10-15 นาทีเท่านั้นกดแชร์กันออกไป นะ เอาอะไรกันเนี่ย อ๋อจะปิดกั้นนะเอาเลยนะ ปิดกั้นนะเขาจะปิดกั้นผมนะเอากดแชร์กันออกไปปิดกั้นเลย นะผมยังไม่ได้ขายอะไรเลย นี่เรื่องจริงยังไม่ได้ขายอะไรเลยปิดกั้นแล้ว นะท่านถ้าหยิบไอ้นู่นไอ้นี่สินค้าขึ้นมาขายก็เอาเลยเต็มที่ นะ กากจริงๆเลย เอาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับถามได้เลยเพียงคนละหนึ่งคำถามนะ เข้ามาได้เลย นะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ จำกัดไม่ว่าเพราะไม่เคยไปยังไม่ได้ขายของอะไรเลย นะ เอาเมโชคลาภแล้วเมแชร์ให้ผมบ้างยังเนี่ยยังไม่ได้แชร์ให้แชร์ยังไม่ได้แชร์มีแต่ถูกใจ เมแชร์ยังไม่ได้แชร์ยังไม่ได้แชร์ให้ผมเลยแชร์ก่อนแล้วกันเอาแชร์แล้วจะมีโชคลาภไหม โชคลาภมาจากการทำงานครับพูดตรงๆครับไม่โกหกครับโชคลาภมาจากการทำงานชื่ออะไรอันอะไร อันชัน สรุปหนูกับ จอมจอน จะ ลงเอยกันไหมนะ สถานะเพื่อน มีโอกาสที่เจ้าจะได้ลงเอย3 วัน